มันต้องอยู่ในห้องนั้น หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ โดยที่เล่นมือถือไม่ได้ ชึบโอ้โหก็ก็แคบอยู่นะ สบายสบายครับอยู่ได้ วันนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลยันฮีนะครับ มาทำโปรแกรม HBO ก็คือเป็นการเติมออกซิเจน ต้องบอกว่า service ที่นี่คือสวยทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะสวยทุกคนเห็นไหมสวยจริง สวยจริง สวยจริง ก็คือไม่ต้องมาไหนอะจีบที่นี่แหละ โอเค เข้าเรื่องก่อนนะครับ วันนี้เรามาทำโปรแกรม HBO เป็นการเติมออกซิเจนบริสุทธิ์เข้าสู่ร่างกายนะครับ เป็นโปรแกรม HBO ของยันฮีนะครับผม ที่ผมอยากจะทำก็เพราะว่าผมเป็นคนนอนหลับไม่ค่อยได้ หลับปุ๊บแล้วมันตื่นแบบสองชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งตื่นอะไรเงี้ย ตื่นแล้วแบบเหมือนตื่นแล้วแบบนอนไม่หลับอีกเลยครับ ก็ที่รู้จักไอ้โปรแกรมพวกนี้นะ ก็คือใน Facebook นั่นแหละ เขาก็รู้เฉยเลยว่าผมนอนไม่หลับ เก่งมาก Facebook นะ ก็เลยเห็นแล้วว่าโปรแกรมมันเป็นแบบเป็นโปรแกรมออกซิเจน เติมออกซิเจนบริสุทธิ์เข้าสู่ร่างกาย แล้วก็มันทำให้เราหลับดี คืออย่างอื่นนะผมก็ไม่แน่ใจหรอก เดี๋ยวไปถามคุณหมอกันว่าช่วยอะไรได้บ้าง แล้วก็พอมาถึงยันฮีนะครับ เราจะพลาดไม่ได้เลยก็คือการนี่ครับกินน้ำของยันฮีนะครับ อันนี้คือเรียกว่าอะไร น้ำอ๋อน้ำกลิ่นเยโกดโยเยโยเกิร์ต อันนี้ที่แบบดังๆที่สุดเนาะ เป็นวิตามิน แล้วก็อันนี้เป็นกระชายนะครับผมเฮ้ยกระชายมันช่วยเรื่องอันนี้ด้วยใช่เหรอ เรื่องแบบปึงปังใช่ปะวะ เออ นั่นแหละ ต้องเอานี่นี่ให้ดูก่อน กินโยเกิร์ต กินโยเกิร์ต อุ้ยอร่อยมาก เหมือนกินโยเกิร์ตจริงๆ เออ เหมือนกินโยเกิร์ตเลยอะใช่ ส่วนอันนี้นะครับเป็นกระชาย กระชายขาวนะครับ อ๋อ กินน้ำผึ้งมะนาว อ่ะ เดี๋ยวลองเลยครับ อืม น้ำผึ้งมะนาว แต่ว่ามันจะมีอ๋อกลิ่นกระชายแหละ ใช่เลยครับ ใครที่แบบไม่ค่อยชอบสมุนไพรแบบที่มันแบบแรงๆหน่อยอาจจะไม่ชอบนะครับ แต่นี่ผมกินได้นะ อันนี้ก็เราก็เคยกินกันอยู่แล้วเนาะ อันนี้ อันนี้มีแค่กลิ่นเฉยๆนะครับ แล้วก็มีรสชาติแค่นิดเดียวจริงๆครับ ตัวนี้เป็นวิตามินซี อ่า วิตามิน water นะครับของยันฮี สดชื่นนะครับ แล้วก็ได้สุขภาพด้วยนะครับ สุดยอดว่ะ เบื้องต้นคุยกับพี่พยาบาลเมื่อกี้เขาบอกว่าเดี๋ยวต้องให้คุณหมอพิจารณาว่าเราจะยังไง แต่ว่าที่สำคัญคือ มันต้องอยู่ในห้องนั้น หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ โดยที่เล่นมือถือไม่ได้ แต่ว่าเขาจะมีช่องกระจกไว้ ช่องกระจกให้เราสามารถวางมือถือไว้ข้างนอกช่องกระจกได้ แล้วเราก็มองผ่านช่องกระจก แต่จะฟังยังไงวะ ก็คงจะเสียงมันจะเข้ามาได้มั้งหรือยังไง หรือแค่ดูรูปไม่รู้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับผมไป ตอนนี้เรามาอยู่กับคุณหมอภัทราพร
ค่ะ
แล้วนะครับผมจะให้คุณหมออธิบายเบื้องต้นว่า HBO มันคืออะไรนะครับผม
จริงๆ เป็นการรักษาด้วยออกซิเจน แล้วก็ตัวตู้จะเป็นการปรับแรงดันบรรยากาศเพิ่มขึ้น เราหายใจออกซิเจนเข้าไปแล้วออกซิเจนก็จะ ละลายในเลือดเราได้เยอะขึ้นผ่านทางการหายใจ ถ้าส่วนไหนที่เลือดไปเลี้ยงเราก็จะมีออกซิเจนตัวเนี้ยตามไปด้วย ด้วยแรงดันบรรยากาศที่เพิ่มขึ้นค่ะ ตัวออกซิเจนตัวเนี้ยมันก็จะเข้าไปในเซลล์ต่างๆได้เยอะขึ้น
ก็เรียกว่าเลือดดีอ่ะมันก็ทำให้ทุกอย่างร่างกายทุกอย่างมันดี
ใช่ ใช่ค่ะ
ได้ง่ายๆเลยทีนี้ผมอยากถามเรื่องของนอนไม่หลับอะครับ
ประมาณนั้น อืม
เห็นเขาบอกว่าต้องนอนชั่วไม่ต้องเข้าไปอยู่ข้างในประมาณหนึ่งชั่วโมง
ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็คือรวมๆแล้วประมาณเจ็ดสิบนาที
โอ
นะคะ ประมาณนั้น
้ มันจะช่วยให้นอนหลับได้ยังไงครับผม
ต้องบอกก่อนว่ามันจะเป็นผลพลอยได้ ถ้าเป็นการนอนไม่หลับจากความเครียดหรือความกังวล อันนั้นอาจจะต้องไปให้ทางคุณหมอจิตเวชเขาประเมิน
อื
แต่ว่าตัวเนี้ยจุดประสงค์หลักๆเราก็คือจะเป็นในเรื่องของการเอ่อเพิ่มคุณภาพในการนอนหลับ
ม อ่า
ในกรณีที่ว่าเคสที่หลับไม่เป็นเวลา
ครับ
ประมาณนั้นนะคะอืม
อ๋อแล้วเรื่องของการลดบวมอะครับเมื่อกี้เห็นเขาบอกด้วย
เอ่อถ้าเป็นการลดบวมหลังการผ่าตัดศัลยกรรม ผ่าตัดศัลยกรรมไปแล้วแผลมีปัญหาหรือว่ามีอาการบวมแล้วเราอยากให้ยุบบวมเร็ว หรือว่าต้องการที่จะแบบออกสื่อเร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ก็จะช่วยลดในเรื่องของอาการบวม
ืม
เพราะว่าเอ่อมันจะไปกระตุ้นการไหลเวียนเลือด
คือเรื่องนี้ดีมากๆเลยครับเรื่องการลดบวมเพราะว่าสมัยเนี้ยเขาทำศัลยกรรมกันเป็นเรื่องปกติไปแล้วอะเพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันลดบวมได้ซึ่งเพิ่งคุณหมอดูให้ผมหน่อยคือจมูกผมอะผมทำมาปีหนึ่งแล้วแต่เหมือนมันยังบวมไม่สนิทอะ
ค่ะ เอ่อ
มันจะควรไหมหรือว่ามันดีแล้วหรือมันยังไงดีครับ
จริงๆอันเนี้ยเท่าที่ประเมินนะคะมันโอเคอยู่ในระดับหนึ่งเพราะว่าถ้าเป็นปีแล้วอะค่ะร่างกายจะเอ่อค่อยๆค่อยๆซ่อม
อ่า
ไปอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่ในเรื่องของการลดบวมเนี่ยเราจะเป็นการลดบวมหลังการผ่าตัดศัลยกรรมไม่เกินสองอาทิตย์
อ๋อไม่เกินสองอาทิตย์ก็คือทำเสร็จแล้วรีบมา
ประมาณนั้น หรือในกรณีที่ว่าแผลมีปัญหามีการติดเชื้อมีการอักเสบหรือว่าแผลไม่ติดนะคะอืม
ก็ช่วยได้ อ๋อทีนี้หลังจากทำศัลยกรรมคือเข้าได้ทันทีหรือต้องเว้นกี่วันนะครับ
เอ่อแนะนำประมาณหนึ่งวันหลังการผ่าตัดศัลยกรรม
โอ้เรียกได้ว่าก็คือวันรุ่งขึ้นก็คือมาได้เลยต้องให้คุณหมอมาประเมินก่อนอยู่ดีว่าจะเข้าได้ไหมหรือยังไม่เข้าไม่ได้ถูกไหมกี่ชั่วโมงครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ เอ่อถ้าเป็นการลดอาการบวมหรือว่าแผลผ่าตัดศัลยกรรมสองชั่วโมง
อ๋อแต่ถ้าสำหรับนอนหลับหนึ่งชั่วโมงแล้วงี้คุณหมอแนะนำวันนี้ผมกี่ชั่วโมงดี
ใช่ ประมาณหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงพอเหรอไม่ไม่ต้องลดบวมใช่ไหมเพราะมันไม่น่าจะ
ก็น่าจะพอ ใช่เพราะว่าหมอว่าน่าจะโอเคคือตัวทรงมันโอเคอยู่แล้วแต่ว่าที่ยังบวมๆอยู่มันอาจจะเป็นตัวพังผืดที่มันยังไปเกาะตรงตรงบริเวณที่ผ่าตัด
อือฮึอืม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยครับได้ความรู้มากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเราเริ่มไปทำเลยถูกไหมจ้ะโอเคขอบคุณหมอมากเลยครับขอบคุณครับผม
ได้ ค่ะค่ะ
นี่ครับเราก็มาถึงหน้าห้องแล้วอันนี้เรามาส่องก่อนนะว่าเป็นยังไงนะครับก็โอ้โหดูดิมันจะเหมือนแบบเป็นตู้อ๋อเรือดำน้ำ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นตู้ตู้อย่างเงี้ยอุ้ยก็ค่อนข้างแคบเหมือนกันนะครับแล้วก็แบบมีอันนี้ไว้ใส่หมวกเห็นไหมมันจะมีหมวกเขาเรียกว่าหมวกมั้งไม่รู้ใส่เข้าไปฟุบแล้วก็เนี่ยเขาบอกว่าสามารถเล่นมือถือได้ผ่านกระจกแค่นั้นเองแต่คงจะไม่ได้ยินเสียงอะไรก็อาจจะได้ดูแค่รูปอะคือเอาไปเลยถือว่าเราฝึกสมาธิบอกเลยว่าตื่นเต้นมาก มันแคบอะแต่ว่าผมไม่ได้เป็นโรคกลัวที่แคบนะแต่แค่ตอนทำ เอ็ม อาร์ ไอ มันแคบกว่านี้เออมันก็รู้สึกแบบไม่ไม่ค่อยปลอดภัยอึดอัดแค่นั้นเองแล้วก็เรื่องของกระจกเหรอผมไม่รู้ว่ะว่าจะเป็นยังไงดูมันจะฟังเสียงได้หรือเปล่าจะเล่นมือถือได้หรือเปล่าเออกังวลว่ะกังวลนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะออกมาบอกนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปลุย เอาล่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเข้ามาข้างในกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนของเรานะ ชึบโอ้โหก็ก็แคบอยู่นะ ฮึบ เอาละนี่คือห้องนอนของเรานะครับโอ้ไม่ได้แคบอย่างที่คิดนะผมว่าได้อยู่นี่ครับหลังจากที่เราเข้ามาแล้วก็จะเป็นห้องเป็นตู้แบบนี้นะครับค่อนข้างแคบนะ อ่าครับแล้วก็เขาจะมีวอลตัวนี้นะครับให้เราสามารถวอลคุยกับเจ้าหน้าที่ด้านนอกได้นะครับว่าเราต้องการอะไรหรือว่าเจ็บปวดตรงไหนหรือว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าก็วอลบอกด้านนอกได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะ
ค่ะวันนี้ก็เข้าเครื่องเป็นครั้งแรกนะคะ การรักษาของเราจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ นาทีเนาะ
อืม
ระหว่างอยู่ด้านในในช่วงแรกนะคะ ให้อยู่ในท่านั่งไว้ก่อนเนาะเราจะมีในเรื่องของการปรับแรงดันในช่วงปรับแรงดันนี้ก็จะมีหูอื้อได้
อ่า
ลักษณะหูอื้อเหมือนเวลาที่เราขึ้นเขาสูงๆเหมือนขึ้นเครื่องบินเลยค่ะ ก็จะมีแน่นๆหูนิดนึงเนาะในช่วงนี้ให้อยู่ในท่านั่งตรงไว้ก่อนนะคะพยายามกลืนน้ำลายบ่อยๆ
อ่าฮะ ครับ
อ้าปากหุบปากกว้างๆ
อืม
ในช่วงของการปรับความดันขึ้นเนี่ยสามารถแกะลูกอมเคี้ยวทานได้ตลอดเลย แล้วก็เราจะใช้เวลาในการปรับความดันเนาะ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ถ้ามีปวดหูเจ็บหูวิทยุออกมาแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอความดันคงที่เรียบร้อยแล้ว
เออ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่แจ้งให้ทราบนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเอนหลังนอนพักผ่อนก็สามารถเอนหลังนอนพักผ่อนได้
อ๋อก็เดี๋ยวอนุญาตเองใช่ไหมว่าให้
ใช่ค่ะก็อิริยาบถด้านในนะคะ ปรับเองได้เลยนั่งให้สบายนอนให้สบาย มีปัญหาอะไรระหว่างอยู่ด้านในตัวเครื่อง ขออนุญาตแจ้งเจ้าหน้าที่ทุกกรณี ระหว่างอยู่ด้านในตัวเครื่องนะคะให้สวมหมวกไว้ตลอดเวลา หายใจเข้าออกได้ตามปกติเลย
อืม
ถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะทานลูกอมเพิ่มเนาะก็สามารถทานแกะทานได้เลยนะคะ
แล้วก็ค่อยสอดเข้าไป
ตัว ตัวผ้ารองคอของเราจะมีซิปอยู่สองด้านนะคะ ก็เปิดขึ้นได้เลยด้านที่เราถนัดเนาะเอามือสอดเข้าไปทาน
อืม
ทานเสร็จก็เหมือนเดิมค่ะ เหมือนซิปกางเกงเราแล้วก็รูดซิปกลับให้แนบกระชับคอแล้วก็
ปิด อ่าก็พยายามปิดตลอดอืม
ล็อกหัวซิปอ่าใช่ค่ะ ให้ล็อกหัวซิปด้วยเผื่อว่าเราขยับตัวหรือเปลี่ยนอิริยาบถด้านในซิปจะได้ไม่อ้าออกออกซิเจนในหมวกจะได้ไม่ leak ออกเนาะขออนุญาตนะคะ เสียงที่เราได้ยินด้านในตัวหมวกอันนี้จะเป็นเสียงออกซิเจนนะคะ
ครับผม
ระหว่างอยู่ด้านในตัวเครื่อง
อ่าฮะ
ในช่วงแรกอาจจะมีอึดอัดได้บ้างนะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลใดๆนะ
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวรอความดันคงที่จะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็สบายขึ้นเนาะแต่ถ้าเกิดว่าอึดอัดนะคะ ในช่วงแรกขออนุญาตนะคะ
ครับผม
ให้เลื่อนฐานหมวกเข้ามาใกล้ๆหน้าอ่าให้ท่อฝั่งที่มีลมมันพัดหน้าหรืออังบริเวณจมูกเราก็ได้
อ๋อเหมือนว่าถ้าเรารู้สึกหายใจไม่ออกก็ให้ดมตรงนี้แหละอืม
อ่าใช่ใช่ ใช่ค่ะ ก็ให้ลมพัดหน้านะคะ มันก็จะช่วยลดอาการอึดอัดได้เนาะ
ครับแล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ตากล้องเข้าแวะมาคุยผ่านวอลกับผมบ้างผมจะได้ไม่เหงานะฮะไป เรานั่งก่อนนะ
ได้เลยค่ะถอยหลังเข้าไปด้านในนะคะนั่งพิงชิดหมอนด้านด้านในได้เลยถ้าหมอนมันเอ็นไปปรับใหม่ได้เลยนะคะ
บ๊ายบาย ไป
เรียบร้อยนะคะ
เจอกันหนึ่งชั่วโมงแต่ว่าแวะเข้ามาหาหน่อยเด้อตากล้อง
โอเคเรียบร้อยพี่ปิดประตูนะพอปิดประตูแล้วก็จะเริ่มมีอาการแน่นๆหูนะคะกลืนน้ำลายบ่อยๆได้เลยนะเหมือนขึ้นเครื่องเลย
ครับผม อ๋อ ครับ
มีปวดหูเจ็บหูแจ้งนะคะ
โอเคบ๊ายบาย
โอเคเจอกันอีกเจ็ดสิบนาทีนะคะ
รู้สึกหูอื้อเล็กน้อยนะครับทุกคนแต่ว่าก็ไม่รู้สึกอะไรขนาดนั้นเนาะ อ่ากล้องเออเราจะได้ยินเนาะโอเค สบายสบายครับอยู่ได้
เป็นไงบ้างโอเคไหมคะ
ครับไม่มีอะไรครับ
โอเค ค่ะงั้นเดี๋ยวปรับความดันขึ้นต่อนะคะกลืนน้ำลายบ่อยๆนะคะ
ครับผม
ใช่
โอ้เริ่มปวดหัวแล้วเนี่ย
เหรอโอเค
ปวดหัวด้านขวา
อืม
ข้างที่ผัดไม่รู้เสียอะไรข้างที่ผ่าตัด
One hour later.
เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างโอเคไห้ม
โอ สบายอุ้ยขอบคุณมากครับเดี๋ยวขออนุญาตถอดหมวกแป๊บนึงนะฮะทุกคนชิลมากครับมันจะมีแค่ประมาณสิบนาทีแรกเฉยๆนะครับที่แบบว่าทำปรับแรงกดอากาศในเครื่องเฉยๆก็จะรู้สึกเหมือนแค่หูอื้อนิดเดียว เหมือนเราขึ้นเครื่องบินนะครับมันก็จะหูอื้อนิดนึงครับหลังจากนั้นก็นอนชิลเลยครับแต่ว่ามีอุปสรรคอย่างเดียวเลยก็คือ ปวดฉี่มากนะครับ พอดีว่าเอ่อมาที่โรงพยาบาลยันฮีนะครับแล้วก็เอ่อจะต้องกินน้ำยันฮีแล้วก็กินไปเยอะมากครับเดี๋ยวผมไปฉี่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมาปวดฉี่มากเลยอ่าเราจะมาวัดความดันหลังจากที่เรานะครับรักษาเสร็จแล้วนะฮะมา
ตอนนี้ยังมีหูอื้ออยู่ไหมคะ
นิดหน่อยครับผม
โอเคอาการหูอื้อที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะพรุ่งนี้เช้าตื่นมาอาจจะยังมีอื้อๆก้องๆค้างในหูได้ไม่ต้องกังวลจิบน้ำไม่เรื่อยกลืนน้ำลายบ่อยๆได้เลยเนาะเดี๋ยวอาการหูอื้อที่เกิดขึ้นจะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็หายเป็นปกตินะคะ
เมื่อกี้เราบินเหมือนกับบินเครื่องบินไปสูงขนาดไหนครับ
เอ่อเทียบเท่ากับการนำน้ำลึกประมาณสามเมตร
อ๋อดำน้ำเหรออ๋อ
ใช่ใช่ค่ะถ้าเกิดว่า plan จะมาเข้าเครื่องครั้งถัดไปนะคะสามารถโทรมาจองคิวทำคิวนัดเองได้เลยนะคะแต่ว่าช่วงที่จะมาถ้าเกิดเป็นหวัดก็หยุดพักไปก่อนให้หวัดหายดีก่อนอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วความดันปกตินะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรเดี๋ยวติดต่อชำระเงินที่แคชเชียร์ด้านหน้าได้เลยสวัสดีค่ะ
ครับก็ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันหน่อยนะครับบอกเลยว่าเข้าไปข้างในนี่แม่งสุดยอดมากเลยอ่ะมันแบบ สดชื่นดีมันเหมือนเอาออกซิเจนเป่าหน้าครับก็รู้สึกว่ามีแรงกดอากาศก็คือเหมือนกับเราดำน้ำเฉยๆอ่ะเออประมาณห้านาทีนับสิบนาทีเงี้ยแล้วก็ชินละพอชินแล้วก็เหมือนจะหลับได้เลยใช่สบายมากๆเลยครับสำหรับวันนี้ก็ใครที่อยากจะมาทำนะครับก็เดี๋ยวมาที่โรงพยาบาลยันฮีได้เลยนะครับผมก็ราคาก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตพักก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมารีวิวอะไรติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย